ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะเบิ่งพ่อแม่ วิธีหาเห็ดของคุณแม่จันลา เพิ่นหาเห็ดแบบใดเพิ่นจั่งได้เนาะ เรียนเลยพามาชมมาติดตาม อันทางใต้นี่ลงไปเบิ่งบ่แม่น
แม่น มันก็ออกคือกันทางใต้ ออกจากเทิงนี่แหละ
ใต้น้ำลง ใกล้ๆน้ำเนาะ
ไม่ บ่อนนี้มันออก คันเขาบ่เก็บเอาเบิด ดอกเงามันง่าย
หืม
ห้อยเขี่ยเขาเอาไปเบิดแล้ว
ห้อยคนมาเขี่ยมื้อเช้านี่บ่
เขาเขี่ยไปแล้วนี่ เขาได้แล้วเขาก็เขี่ยแล้ว เขี่ย ห้อยเขาเขี่ย เขาเขี่ยไป มันอยู่ในมือหั้น โอ้ย ตั้งคุมกคุมกได้ ดอกน้อย
เจ้ามาแต่เช้า
บ่ เขาเว้าให้ฟัง เขาเว้าให้ฟังว่าคนมื้อเช้านี่คนออกหาเห็ดหลาย จักเขาไปเฮ็ดหยังแน่ บ่มัน มันดอกนี่น้อยนี่แหละ ยังบ่ทันละใหญ่
ทันได้ใหญ่
ส่ำนี่แหละ ส่ำที่ได้
ถ้าดอกใหญ่คนก็มาไต่เอาหมด
เออ ดอกใหญ่มันพ้นขึ้นมาเขาก็ถอนจึ๊กเลยเลย โอ้ย แม่ว่าแม่แม่นั่นแหละ ขวด แม่ว่าแม่เด้ โอ้ย แม่เหยียบไปตอง เกือบเหยียบนะน้อย มันยังน้อยๆอยู่ เอ้ย นั่งอยู่ซ้อมก่อนเด้อ
เพิ่นนั่งซ้อมเห็ดเด้อพี่น้อง
นี่แหม่ นี่แหม่ ส่ำนี่แหม่
โอ้ ดอกน้อยๆ โอ้ เหลียวบ่เห็นดอกปานนั้นเนาะ
เออ ก็ยังว่าแม่ยังว่าอันข้างบน บ่อนนี้มันออกหลายอีหลีได้ ดอกน้อยๆก็เป็นจุ่มได้อยู่
แม่น
คิวอันเอาฝากไว้ถุง เราบ่อยากเอาเฮ้อแม่ คันได้มาแม่บ่ได้แล้วแม่บ่เมือนะ มันได้ลงเฮือนมา มันต้องได้กิน กินก็ขายนะ แม่จังได้เมือได้ ไอ้ตุ่นลาวขาน ว้าว ฮ้องโลดแล้ว
มาถือกันกับนิ้วคากัน
นานเมือหาเพิ่นนี่แหละ นานเมือเอานี่แหละ บาดนี้หั่น อันเฮ็ดแม่บ่ได้เอา
เห็ดผึ้งออกพี่น้อง เห็ดผึ้งทาม ผึ้งออกดอกน้อยๆอยู่ ย่างไปย่างมาพ้อแล้วคาบงู งูตัวใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้อง งูสิงน่ะ นี่พี่น้อง มันจะเป็นบุงแบบนี้ล่ะ หมู่หาเห็ดผึ้งทามคุณแม่จันลา ทางใต้ก็จะเป็นคลองน้ำ
แม่อันคิดว่าแต่ก่อนมันออก บ่มีผู้ใดเห็นจักคน แม่มานั่งเซาเมื่อย แม่เห็นคนแรก ปานปลูกไว้ ปานดำนา
มันก็เป็นตาหายากอีหลีเนาะ ดอกมันดำ
เอิ้นใส่กันเลย เขาเจ้าย่านสิเอาดอนกลาง มือกับความบ่ได้เลย โค้งเลย ไปทางไหนบ้าง ทางเฮาไปเลยน้อย มันเงิน 800 ไป
เห็ดนี่มันกินได้บ่ซั่นได้ เห็ดอีหยัง
ไง เห็ดขาวแป้งได้
กินได้อยู่บ่
ได้ มันเลยแซ่บ เห็ดขาวแป้ง ก็ออกเบิดที่เห็ดขนาดนี้ ขาวแป้ง เห็ดเอา มันบ้านเฮาดอก ดอกน้อยๆ อยู่ มันหาหลายชนิดได้เห็ด
ทั้งเทิงพุ่นก็ออก
เออ
หมุนป้ายพุ่นน่ะพี่น้อง
ออกทางพุ่นแหละ มันได้ย่างไปแต่หน้า ย่างเข้ามา
อันนี้สงสัยเพิ่นเฮ็ดแพเก่าเนาะพี่น้อง ทางแพเก่าลงน้ำ คือสิเก่าแก่แล้วล่ะ หลายปีแล้วซ้ำมั้ง ฝั่งนี้ก็กกไม้เนี่ยเนาะ กกไม้ใหญ่ ยังเกิดนำง่าเลยพี่น้อง นำง่าก็มีต้นไม้เกิด โอ้ คุณแม่เพิ่นเข้าไปทางในพุ้นเนาะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเห็ดทางใน ครับ บุงไฟ พี่น้อง
คลื่นบ่ค่อยมี
สามสี่คนโอบพุ้นล่ะพี่น้อง ใหญ่ครับ
เจ้าของย่างอยู่ดอน เจ้าของบ่เห็นอันนั้นเหรอ
ยัง
บ่เห็นฮากอันนั้นเหรอ จักจั่นเหรอ ว่านจักจั่นน่ะ อยู่พื้นดิน
มากับอันอิคิวน้อย พุ่นน่ะ เสียงเว้ากับผู้ใดบุ รู้สึกว่าเจ้าขี่รถมานะ
เว้ากับไผ
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องฟังเบิ่ง เราหาเห็ดผึ้งทามหลายอยู่นี่ ก็เราสิบ่ออกมา อิคิวน้อยนั่งถ่าอยู่รถเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ ตบมือแปะๆ แล้วฮู้จักว่าป้าโทรมาเด้อน่ะ เดี๋ยวมาพี้ มาพี้ มาเข้าฮ่มก่อน มันแดดมา เข้าฮ่มก่อน
เริ่มมา
เออ เดี๋ยวพ่อจะกลับกล้องให้ก่อน อ่ะ เดี๋ยว
ป้า
มาคุยกับป้าบัดนี้ ป้าเฮ็ดหยังอยู่
รถมาแล้วหารถมา
พ่อบอกว่ากับป้า ถามป้าดู
ป้า
ป้ากินข้าวกับหยัง ป้ากินข้าวกับหยังครับ
กินกับปู
กินกับปู ก็กับปูใส่ พี่น้อง เฮ็ดแล้วครับ คลิปนี้ก็สิจบนำน้องอีคิวนี่แหละพี่น้อง
รถมาดีรถดีรถ รถ
ป้าถามว่าหยัง ป้าถาม อยากเว้านำป้า เว้าโดน
ป้า
กินข้าวเที่ยงกับหยัง
กินข้าวเที่ยงกับหยัง
กับปู
โอ้ย แต่กับปูอยู่ไสดอก
นั่งรถ นั่งรถ
ใส่ขนมอีคิวเด้ ให้ป้าเบิ่งดู ขนมอีคิวใส่ ใส่ขนมอีคิวเด้ ให้ป้าเบิ่งดู เอาโทรศัพท์ย่างเบิ่ง เออ อยู่ไสอีกบัด
โอ้ ข้าวเที่ยงเหรอนะ กินขนมมา
มีหยังอีก มีหยังอีก ให้ป้าเบิ่งดู มีหยังอีก
ให้เห็ด
มีหยังอีก อ๋อ เออ
นี่ไปกินแกงเห็ดเที่ยงเหรอ
เออ
เออ อยากมันเท่เลย
เออ
อยากกินข้าวเที่ยงกับแกงเห็ด
ป้าสิมากินข้าวนำวางเลย
เกี๊ยวก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวมาป่านะ
ฮ้อนตั๊ว
ฮ้อน
ร้อนตั๊ว บ่มียุง
ฮ้อนรถ
นั่งรออยู่รถ ยุงบ่มี ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันยาวแล้วเนาะ 8 นาทีละ งั้นเดี๋ยว 10 นาที คุยกับอีคิวหน่อยจัก 10 นาทีนะซั่นเนาะ อีก 2 นาทีนะ เอาคุยกับป้าเด้อ คุยวางใด
ป้า
คุยเอฟซีเพิ่นฟังด้วยนี่ คุยกับป้าไว้เด้อ
สวัสดีครับ
อีคิวคุยไหม คุยกับเอฟซีเพิ่นไหม คุยกับป้า
ป้า
ป้าเฮ็ดหยังอยู่ เอาเว้าแม่ล่ะ
ป้า
แต่ป้าได้แต่คำเดียวเว้ย ได้แต่คำเดียวนี่ล่ะ สวัสดีครับ
รถสามล้อแล้วก็นอน
สวัสดีครับผม
กับยาย
บ๊ายบาย ผู้ใดว่าอีคิวนอนเว็นจักเทื่อ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ผู้ใดว่าอีคิวนอนเว็นจักเทื่อ มันบ่นอนเว็นจักเทื่อดอก ตาเปียกๆก็บ่นอน ว่าน่ะ เท่ขนาดเลยว่ะน่ะ เท่วะ คิวเท่อยู่วะ ครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย